สวัสดีครับวันนี้เรามาดูแต่ไม่เห็นหน้าคนถ่ายนะครับผมถ่ายเองนะครับวันนี้เราจะมาดูอะไรกันมาดูครับ ทำอะไรเมนูอะไรกัน จากไก่มากินหมูนะครับหมูหัน วันนี้ซื้อมา3ตัวนะครับวันนี้โอ้โหจะหั่นแบบสูตรอาราบิก้า ชายมาดูครับอาราบิก้าครับวันนี้หมูหันอาราบิก้าเดี๋ยวติดตามชม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวันวสันต์ปุญญานะครับเข้ามาดูเลยกินสแดกเอาละครับมาดูวัตถุดิบของเรานะครับวันนี้มีอะไรครับ มีตะไคร้ครับมีกระเทียมและ ตะไคร้กับกระเทียมหรือพริกไทยแห้ง พริกไทย ซื้อมาจากตลาดนะครับเรามาทำ หมูหันอาราบิก้าของเราวันนี้ อาหารครับมาดูนะครับเชฟเปี้ยงมาติดมาเป็นกุ๊กมาหั่นหัวตะไคร้หรือหัวสิไคร้บ้านเฮามาดูนะครับโอเคดูกันนะครับตอนนี้เราเอาน้ำส้มสายชูหรือน้ำชูสายส้มมาแล้วครับมาราดให้หนังมันกรอบ ให้หนังมันเด้งปึ้งปึ้งปังปังนะครับโอ้โห ผมนี่เป็นคนไทยเลยนะครับแต่ผมจะทำอยู่แต่ผมเป็นคนไทยครับ มาคดสิวนะครับหนุ่มน้ำกำนะครับมาครับมาหลังจากปิดหน้าน้ำของแก มาทำหมูหันอาราบิก้าครับสูตรของเขวันโตนะครับ อย่าลืมติด
แล้ว
แถว ติดตามช่องนะครับเขวันโตครับอาราบิก้าวันนี้3ตัวนะครับหมูหันของเรา
ไว้ซื้อหรอกหาให้กิน
เราจะแช่น้ำส้มสายชูเพื่อให้หนังมันเด้งหรือหนังมันกรอบ
พ่อบอกพ่อซื้อไหมนี่ พ่อยัง
หนังมันจะเด้งมันจะกรอบนะครับน้ำส้มสายชูมันเป็นกลิ่นส้ม จะกัด เนื้อผิวให้มันเด้ง และกรอบนะครับ ดูนะครับ โอเค ตอนนี้เรามา ลงครับซีอิ๊วดำนะครับเพื่อให้หนังมันกลมแก่มให้มันมีรสชาติเหมือนว่าให้มันเหลืองแอมเต็มล้างแล้ว มาล้างออกครับ ให้มันชุ่มเฉยๆครับในหนังของหมูแล้วก็เอาไปแผ่ไว้แก้ว เอาเชฟสิว ถือไปแผ่ไปถือไว้ เราทำอย่างนี้ครับ
ผู้นางหันเจ้าตัวน่ะ
ซีอิ๊วนะครับ
นางหันเจ้า
เข้ามาครับเข้ามาโฆษณาเดี๋ยวผมโฆษณาให้ติดตามเข้ามานะครับแบรนด์ตัวนี้ ซีอิ๊ว เป็นแบรนด์ของผมได้ ช่องของผมมาดูสูตรปรุงของเรานะครับมี
เนี่ย
ตะไคร้กับกระเทียมน้ำมันหอยนะครับกับพริกไทยนะครับโอ้โห มาดูกันนะครับกัน
มันหอยนะเอาเงินมันหอยนะ
ผมไม่ได้ทำนะครับผมถ่ายทำมานี้มีเกลือ
โอ้ยเด็กน้อยมันหาเงินยังบอกว่า
แป้งนัวครับแป้งนัว บ้านเรา
กูนี่
คือว่าผงชูรส มาดูนะครับเชฟสิวทำให้วันนี้เชฟไก่ถ่ายจับกล้องถ่ายอย่างเดียวครับ
เอาเงินกับมันมาน่ะซื้อ
น้ำตาลนิดๆแล้วจะไปชิด
เอาเงินซื้อน้ำมันหน่อย
อร่อยอย่างแรงคลิปนี้นะครับเข้าก็ไปกดติดตามกดไลค์กด
20 บาท20 บาท
ติดขอแค่กดติดตามนะหมูหันวันนี้จะทำสามตัวนะครับวันนี้ มาดูนะครับ3ตัว ของเรา
เออมี น้ำตาลกับเกลือ
ทีมงานโมเมนขี้เหล้าเด้อเนี่ย ถ้าขี้เหล้านั่น ได้ขายเหล้ามาดูนะครับ
ของหวย สร้างของหวย
มาโอ้โหแล้วครับเทปสิวเขาเข้ากันไม่ไหม้ครับถ้าไม่โดนไฟไม่ไหม้
อันนี้ไม่ใช่โมใหม่
โอ้ยโค้ชสิวหนุ่มน้ำกำนะครับทีมเรือ ติดต่อได้ครับ พายระดับประเทศไทยนะครับเชฟชิวเชฟสิว
จะเปล่า
เชฟสิวดูหน้าหน่อยพายแชมป์ระดับประเทศไทยมาดูกันนะครับโอ้ยบอกเลยคำเดียวโอ้สิว
ทักซิเมนมากระเทือนนะ
บอกดูเลยครับ ดูจากหลังเสื้อแกโอ้โห พายแต่เรือนะครับเมียไม่เอา <laughs> พายแต่เรือเมียไม่เอานะครับโค้ชสิวเนี่ยบอกเลยคำเดียว เมียไม่ชอบ
เดี๋ยวถามก่อนถาม
ชอบแต่เรือ แจ๋วสั้นโค้ชสิวว่ะ ขาดก่อนเอาละครับตอนนี้ช่วงหมักนะครับ มาดูครับ หมักไปอย่างคลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าเข้าไปก็เรื่อยๆโอ้ยแผ่มาแล้ว
ลูกบอกกันว่า
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ลูกมาพอได้
เชฟไก่ครับ ตอนนี้เชฟสิวมาทำเชฟไก่จับกล้องอย่างเดียว
เสียบซะก่อนเสียว เอาเล็กไหม
มาดูนะครับตอนนี้ขึ้นเตาแล้วครับโอ้โหหมูหันอาราบิก้าของเรา
เดี๋ยวกูจะลองมึงยูทูบซะก่อนว่ะ
มาดูนะครับ อาหารโอ้คนปิ่นก็พี่ป๋องนะครับวันนี้ มาดูนะครับกำลังหั่น โอ้ คนหั่นก็หน้าตายุ่งยิ่งแต่ว่ามันร้อนนะครับโอ้โหเราก็มาดูกันนะครับ
เห็นป่ะพี่ โหหึงหมดได้พี่
เดี๋ยวจะดูอีกมาดูกันครับ ขั้นตอนถึงหนังเกี่ยมนะครับส่วนตอนนี้มาดูนะครับโอ้หนังเกี่ยมนะครับ เริ่มเกี่ยมเริ่มอร่อยหนังจะกรอบหนังแดงๆนะครับมาดูครับ ว่าที่สจเรามาหันให้ดูนะครับวันนี้โอ้โหเรามาดูนะครับอย่ากดลืมกดติดตามกดช่องวันวสันต์มุนหยาดนะครับมาดูครับ มาดูครับว่าที่สจนะครับ กับช่างสีพี่เมี่ยงหรือพี่หนุ่ม รถชนรถยังมาเห็ดสีกับเพื่อนรถได้รถนี่ โอ้โหครับมาดูครับตอนนี้หนังเริ่มเกี่ยมเริ่มอร่อยกำลังจะรับประทานนะครับกำลังจะขึ้นเตาขึ้นจากเตานะครับมาดูนะครับโอ้โหคนหันคือว่าใครเนี่ย
ช่างหนุ่ม
ช่างหนุ่มนะครับ ติดต่อได้ครับช่างสีนะครับของเราเดี๋ยวจะโชว์ลิงก์ไว้ มาดูโอ้โห หมุนไปหมุน หมุนมาโอ้โห กำลังจะได้รับประทานนะครับ
เจียวอันนั้นหมดเจียวนะ
แก้ม การกินเนี่ยนะครับของเราตอนนี้มาดูครับท่านสสเอ้ยท่านสจเขาจะกินให้ดูครับ หมูหันอาราบิก้าของเราอะไรอร่อยไง
ถ่ายรูปบ่ได้แม่ ถ่ายรูปบ่ได้แม่
เป็นยังไงครับท่านสจ
รับตาแล้วก่อนบอก
แซ่บโอ้โหไม่อยากจะบอกใครนะครับ เอาโอเคนะครับ สุดยอดคนนี้ก็บอกว่าเป็นยังไงหมูหันอาราบิก้าของเรา มาดูครับ
อันนี้เกี่ยวหนึ่ง
เป็นยังไง จวดแซ่บ
เยี่ยมจริงๆโอ้ย